ครับกราบสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ของกระผมนะครับผอ.วิทยาสัพพโสนะครับ วันนี้ผมมาไลฟ์สดในเช้าวันเสาร์ที่สดใสอีกครั้งหนึ่งนะครับที่บ้านวริศรานะครับบ้านวริศราหนองหอยคำอ้อม ซึ่งเวลาขณะนี้ก็น่าจะเป็นหกโมงกว่าๆแล้วเกือบเจ็ดโมงแล้วนะครับ ก็ได้ยินเสียงผู้ใหญ่บ้านประกาศ ข่าวครับเสียงตำสายดังแว่วแว่วแว่วมาแต่ไกลๆนะฮะก็เป็นบรรยากาศที่เรียกได้ว่า คลึกครื้นคลึกครื้นแล้วก็ได้รับข้อมูลข่าวสารนะครับไม่โดดเดี่ยวไม่เดียวดายจนเกินไปนะครับไม่อยู่ห่างไกล หมู่บ้านครับอยู่ติดกับหมู่บ้านกันเลยทีเดียวแล้วก็อยู่ห่างจากอำเภอนาแกประมาณสามกิโลกว่าๆซึ่งวันนี้บรรยากาศ ก็เรียกว่าดีมากๆเลย วันนี้เรามาอัปเดตหน้างานกันว่าโครงการบ้านวริศราของเราเนี่ย มีความคืบหน้าอะไรยังไงนะฮะ อ่า นะฮะ อ่ะ ซึ่ง เนี่ยวันนี้เราจะดูหน้าโครงการก่อนว่า นี่เรามีอะไรบ้างนะเออ เออนี่ <laughs> เด็กๆกำลังนั่นเลยกำลังเล่นเปตองกันที่หน้าสนามหน้าหมู่บ้านของเราเนี่ยโอ้โหไม่รู้เล่นเป็นกันหรือเปล่าอ่ะอันนี้น้องกัมปูน้องกัมปูนะน้องน้องปูสวัสดีหน่อยค่ะน้องกัมปูค่ะ ค่ะน้องแมงปอค่ะสวัสดีค่ะ อ่าเสื้อแดงน้องกัมปูนะฮะรู้สึกอายกล้องนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะนี่น้องแมงปออันนี้คือ นี่ด้านหน้าเป็นถนนสายนาแกหนองญาติครับ ช่วงเช้าๆตะวันก็ใกล้จะขึ้นนู่นไกลนู่นนะโอ้ ตะวันใกล้จะขึ้นแล้วอันนี้ ตรงที่มองเห็นไกลๆนะคือบ้านโรงเรียน หนองหอยคำอ้อมนะฮะ อยู่ติดตรงข้ามกันนิดหน่อยนะฮะ แล้วข้างๆไปก็จะเป็นร้านอาหารกับข้าวอาหารตามสั่งนะครับ นี่นี่คือบริเวณ พื้นที่ก่อสร้างของเรา บ้านวริศรานะฮะตรงนี้รถน้ำแข็งกำลังจะ เข้ามาส่งนะครับส่งน้ำแข็งทุกวันทุกวันเลยครับเนี่ยกำลังวิ่งเข้ามาแล้ว อันนี้ บ้านของเรานะก็จะทำการก่อสร้างทั้งหมดเก้าหลังนะครับที่บริเวณ ที่แห่งนี้นะฮะฝั่ง ซ้าย หรือฝั่งขวานะครับด้านหนึ่งห้าหลังด้านหนึ่งสี่หลังนะรวมเป็นทั้งหมดเป็น เก้าหลังนะครับ อันนี้รถน้ำแข็งกำลังวิ่งเข้ามาส่งส่วนบริเวณนี้เราก็จะจัดไว้เป็น ที่พักผ่อนหย่อนใจนะฮะอาจจะตอนนี้ปลูกต้นไม้ก่อนนะฮะปลูกต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลต่างๆ ก็อาจจะมีการ ขยับขยายนิดหน่อยนะฮะเพราะเมื่อเวลาโครงการขึ้น เยอะๆนี่บริเวณนี้ก็อาจจะเป็น บ้านอีกหนึ่งหลังนะฮะแต่ตอนนี้ปลูกต้นไม้ไว้ก่อนปลูกต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับไว้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ท่านที่เข้ามาชมนะครับ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับผมหน่อยนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะพา ดู บริเวณของตัวบ้านนะว่าตอนนี้ว่าเราทำ บ้านของเราอะไรไปถึงไหนอันนี้คือประตูทางเข้า ด้านหลังออกทางด้านหน้าด้านหลังก็ได้นะด้านหลังก็จะเป็น ถนนนะไปยังหมู่บ้านนะฮะ นี่ตรงบริเวณนี้นะครับ ถนน ด้านหน้าด้านหลังนะฮะ นี่ยาวไปเลยนะ คอนกรีตเสริมเหล็กนะครับไม่ว่าท่านจะออกทางด้านหน้าหรือว่าด้านหลังก็สามารถที่จะ ทำได้นะฮะ <laughs> แต่บ้านหลังนี้จะพิเศษหน่อยหนึ่งจะมีพื้นที่ที่ กว้างขวางกว่าบ้านหลังอื่นนะเป็นบ้านสองชั้นซึ่งเราจะทำเป็นบ้านหลังหลังเดียวเท่านั้นเองนะครับสำหรับบ้านสองชั้นหลังนี้ก็จะทำเป็นสำนักงานขายด้วยเป็นออฟฟิศด้วยนะฮะ อยู่ใน บ้านตัวเดียวกันนะครับ เนี่ย ซึ่งแต่หลังต่อๆไปแปดหลังจะเป็นบ้าน สามสไตล์ไม่ว่าจะเป็นบ้านสไตล์นอร์ดิกสไตล์โมเดิร์นหรือว่าสไตล์ คอนเทมโพรารีนะครับซึ่งกำลังจะ วางแผนก่อสร้างไว้นะครับอีกใกล้ๆนี้นะครับผมตอนนี้ก็กำลังเปิดจองอยู่นะครับให้สำหรับผู้ที่สนใจอยากเลือกบ้าน ตามสไตล์หรือรูปแบบที่ตัวเองอยากได้นะครับ เพราะว่าบ้านแต่ละสไตล์ก็มีความสวยงามความโดดเด่นที่ ไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ราคาก็แตกต่างกันดังนั้นใครที่อยากจะได้บ้านสวยๆอยู่กับครอบครัวที่อบอุ่นนะฮะก็ก็มาทักทายพูดคุยกันนะว่าบ้านแต่ละสไตล์เนี่ยมันเป็นยังไงมีลักษณะยังไงมีเนื้อที่ดินเท่าไหร่นะฮะซึ่งเนื้อที่ดินแต่ละแปลงเนี่ยก็อาจจะ กว้างใหญ่ถึง หนึ่ง ร้อยยี่สิบตารางวากันเลยทีเดียวซึ่งกว้างใหญ่มากๆเลยมีพื้นที่หน้าบ้านหลังบ้านมี สวนหย่อมไม่ว่าจะเป็นสวนหย่อมหรือว่าเป็นที่นั่งเล่นนั่งพักผ่อนหย่อนใจหรือแม้กระทั่งเล่นเปตองเนี่ยก็ยังได้เลยที่หน้าบ้านเลยนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวผมพาดูตัวบ้านอันนี้จะเป็น โรงจอดรถนะที่เราจะ ดำเนินการทำไว้นะครับ นี่คือเหล็กครับเหล็กที่เราทำการก่อสร้างเสาเนี่ยดูตัวอย่างครับเนี่ยเป็นเหล็กสิบสองมิลนะครับเหล็กข้ออ้อยสิบสองมิลเต็มๆเลยนะครับผมโครงสร้างในแต่ละหลังและนี่คือสถานที่ เนี่ยตรงนี้จะเป็นเราจัดเตรียมไว้สำหรับเป็นที่ ห้องนอนนะตรงนี้ห้องนอนกว้างมากเลยนะครับกว้าง สามจุดห้า นะครับยาวถึงสี่เมตรครึ่งนะตรงบริเวณนี้ที่ผมพูดเนี่ย อาจจะ วางเตียงไว้แล้วตรงนี้จะเป็น ห้องน้ำครับห้องน้ำห้องน้ำอยู่ในตัวของห้องนอน นะฮะตรงนี้จะเป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งอยู่ติดกันนะฮะเนี่ยตรงบริเวณนี้ นะฮะ ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้ามาก็จะเจอกับห้องรับแขกนะครับห้องรับแขกนะ ห้องรับแขกห้องหนึ่งห้องนี้ก็จะกว้าง สามจุดสาม เมตรแล้วก็ ยาวสี่เมตรนะห้องนี้เป็นห้องรับแขกนะ แล้วก็จะมาดูบริเวณนี้บริเวณนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะฮะ เป็นห้อง สามจุดสาม เมตรนะกว้างสี่เมตรเป็นห้องนอนฮะแล้วด้านหน้าจะเป็นประตูช่องเปิดไปเปิดออกไปปุ๊บก็จะเป็นระเบียงครับเปิดไประเบียง นะตรงนี้เราจะทำระเบียงไว้สำหรับ มารับชมอากาศตอนเช้าๆนะช่วงนี้จะเป็นอย่างเงี้ย ตรงบริเวณด้านเนี้ย จะเป็นระเบียงกั้นรอบเนี่ยเราจะมีมุกออกมาครับเราดูขั้นตอนตอนเสร็จนะว่าจะมีรูปร่างหน้าตาอะไรเป็นยังไงนะฮะ เดินเข้ามาก็เป็นห้องนอนฮะ นี่ผนังของเราก่อสร้างด้วยอิฐมวลเบานะครับซึ่งจะให้ความเย็นนะครับไม่ร้อนนะไม่ร้อน ก็ช่วงประตูหน้าต่างเราก็จะ ทำการทำ คานเอ็นเสาเอ็นไว้โดยรอบนะเพื่อไม่ให้ มีการแตกร้าวเราจะมีตะแกรงตะข่ายกรงไก่บริเวณนี้นะครับ เนี่ยรับรองได้เลยว่าจะไม่มีการแตกร้าวนะฮะเนี่ยจะมีคานเอ็นครับ ยึด เนี่ย ตลอดนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องความแข็งแรงปลอดภัยนะฮะ อ่าแล้วคราวนี้เรามาดูตรงนี้ที่ผมเนี่ยตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะห้องน้ำแล้วพอเดินออกมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัว ห้องครัวจะมี ความกว้างถึง สามคูณสี่เมตรนะฮะตรงเนี้ย เราจะวางซิงค์วางเตาแก๊สอะไรแถวนี้ประตูหน้าต่างออกตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะทำเป็นที่ วางโต๊ะทานกับคงกับข้าวนะครับพอเดินออกมานิดหนึ่งครับจะมีห้องน้ำข้างนอกอีก ห้องหนึ่งก็เลยเดียวห้องน้ำขนาดสองคูณสามเมตรนะฮะเราจะมาซักล้างมาล้างถ้วยล้างจานหรือตากเสื้อผ้าบริเวณนี้ก็ได้นะครับเป็นห้องน้ำแบบอีกห้องหนึ่งนะครับซึ่งจะ อยู่ทางด้านนอกนะครับเนี่ย แล้วตรงนี้ก็มีบันไดเดินขึ้น ชั้นดาดฟ้านะครับดาดฟ้าไว้ ขึ้นชั้นบนก็ได้ขึ้นห้องนอนด้านบนก็ได้หรือว่า ไปนั่งเล่นตากอากาศกลางเต็นท์กลางอะไรตรงนั้นก็ได้นะครับตรงบริเวณดาดฟ้าตรงนี้นะฮะ เนี่ยแล้วตรงนี้เป็นที่ที่ที่จะกว้างใหญ่มากระหว่างตัวกำแพงกับตัวบ้านเนี่ย ถึงประมาณ โอ้หกเจ็ดเมตรแหละครับผม เนี่ยบริเวณเนี้ย ก็สามารถที่จะ เอาโต๊ะเอาเตียงต่อเติมห้องอะไรก็ได้แถวๆนี้นะครับ นี่หรือไม่ก็จะ ปลูกพืชปลูกผักบริเวณนี้ก็ได้นะฮะอันนี้บริเวณ ด้านนอกนะก็มี กางตรงกางเต็นท์นึ่งข้าวนึ่งอะไรเนี่ยนะให้บรรยากาศดีมากขึ้นฟินมากเลยนะครับเนี่ย นี่ข้าวกำลัง เนี่ย เนี่ยกำลังมีควันมีไอกำลังใกล้จะสุกแล้วนะฮะ เนี่ยนี่ก็เต็นท์นะ อ่าเต็นท์ที่เราวางไว้สองหลังนะจองคนละหลังเลยฮะท่านนี้ บ้านหน้าโครงการของเรานะเมื่อคืนแล้วก็นอนพักกันที่นี่นะฮะก็สนุกสนานเด็กๆชอบนะชอบชอบใจ อาจจะมีเนื้อย่งเนื้อย่างกินได้ทุกวันบริเวณแถวนี้นะครับเนี่ย เนี่ย เรียกได้ว่ามีความสุขกันนี่คือบ้านวริศราหนองหอยคำอ้อมนะครับพิเศษสำหรับใครที่จองช่วงนี้ช่วงแรกๆเนี่ยจะได้พิเศษกว่าเพื่อนๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เนี่ยเอาดูหน้าหน่อยเออไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เงินส่วนลดหรือว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าของแถมเฟอร์นิเจอร์ เครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องปรับอากาศอย่างละสองเครื่องนะเครื่องอย่างเครื่องปรับอากาศก็สองเครื่องเครื่องทำน้ำอุ่นสองเครื่อง ก็มี พวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวก โซฟาเนี่ยโซฟาผ้าม่านอะไรต่างๆก็จะประดับตกแต่งในบ้านหลังนี้นะครับซึ่งเป็นบ้านตัวอย่างแล้วก็เป็น สำนักงานเป็นออฟฟิศนะครับอยู่ในตัวของมันเองนะครับ ซึ่งแล้วก็พื้นที่เนี่ยก็จะเยอะกว่าเพื่อนๆเลยหลังแรกเนี่ยอ่าแล้วแต่ว่าลูกค้าจะชอบ ยาวทางโน้นหรือว่ายาวมาทางด้านนี้ก็ได้ครับอ่าถ้าเกิดเป็นสองแปลงรวมกันเนี่ยหลังนี้ก็จะเป็น สองร้อยสี่สิบตารางวาถ้าพูดเป็นงานเป็นไร่เนี่ยก็จะเป็นอยู่ที่ สองงานกว่าๆนะสองงานกว่าๆโอ้ เรียกว่า ครึ่งไร่กว่าๆเกือบเกือบเกือบครึ่งไร่อ่ะพูดง่ายๆเออสองงานกว่าๆประมาณสองงานครึ่งอ่ะพูดง่ายๆเออประมาณนี้นะครับผม อ่า ครับ ใครที่เข้ามาแล้วช่วยคอมเมนต์ช่วยทักทายกันหน่อยนะครับว่าระบบเสียงเป็นยังไงบ้าง <laughs> ก็ลองไลฟ์สดตอนเช้าดูอัปเดตหน้างานกันดูนะครับว่า มีความคืบหน้าอะไรยังไงครับสำหรับพิเศษใครที่จองสองหลังแรกเนี่ยก็อย่างที่ผมพูดก็จะมีของแถมเครื่องใช้ไฟฟ้ามากมายแล้วก็มีเงินส่วนลดอีก หนึ่งแสนบาทกันเลยทีเดียวนะครับเฉพาะสองหลังแรกหนึ่งแสนบาทกันเลยทีเดียว อ่าซึ่งถ้ารวมทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็เงินส่วนลด รวมกันแล้วอยู่ที่สองแสนบาทนะฮะเพราะสองหลังแรกจริงๆขอเน้นจริงๆนะฮะ <laughs> ตรงนี้ลดแบบ สุดๆแต่ถ้าหลังต่อไปเนี่ยเป็นหลังโครงการที่นู่นอยู่ไกลนู่น เป็นแปดหลังแต่นี่เป็นชั้นเดียวนะชั้นเดียว ชั้นเดียวสไตล์ contemporary สไตล์นอร์ดิกก็สไตล์โมเดิร์นไอ้โมเดิร์นนะครับ อ่ารวมแล้วแปดหลังจะเป็นชั้นเดียว นะตัวนั้นจะ ถ้าเกิดหลังที่สามหลังที่สี่หลังที่ห้าจะเป็นราคาปกตินะครับ ยังไงก็มาทักทายมาพูดคุยกัน บางคนก็จะ สอบถามว่าบ้านใกล้เสร็จหรือยังนะครับอยากเข้าไปดูนะครับจริงๆแล้วนี่ มันก็มีทั้ง ข้อดีและข้อเสียนะสำหรับบ้านที่สร้างเสร็จแล้วนะฮะบางคนก็จะ มาดูตอนบ้านเสร็จแล้วก็จะมีความเสียเปรียบอย่างหนึ่งคือว่าเราไม่สามารถที่จะ มาดูขั้นตอนการก่อสร้างได้นะดูได้ก็ได้ดูได้นิดหน่อยนะแต่ว่าเรามาดูตอนที่กำลังก่อสร้างก็จะเห็นการก่อสร้างต่างๆว่าจะเป็นการปลูกเหล็กเสริมนะฮะหรือว่าการปูกระเบื้องการทาสีการเลือกวัสดุอุปกรณ์ต่างๆว่าเป็นสีของกระเบื้องแล้วก็ห้องครัวห้องนอนห้องน้ำเนี่ยถูกต้องตามหลักไหมมีความชอบอย่างนี้ไหมแต่ถ้าว่าท่านเปิดจองแล้วว่าท่านจองแล้วนี่ท่านยิ่งมีโอกาสที่จะติชมได้นะติชมได้ว่าสีนี้ไม่เอากระเบื้องสีนี้ไม่เอามันมียังไง มันไม่สวยอยากได้สีชมพูสีดำนะครับสี เทาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วแต่จะเลือกนะถ้าเกิดว่าท่านจองแล้วสามารถที่จะติชมเลือกลายกระเบื้องเลือกวัสดุได้ตามใจชอบเลยนะฮะแต่ว่าท่านมาจองตอนที่ บ้าน ทำเสร็จแล้วนะท่านก็จะมาดูแต่ รูปร่างภายนอกซึ่งจะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันนะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านสะดวกแต่ถ้าให้ดีก็ เราดูตอนก่อสร้างนะฮะก็จะ ดีมากที่สุดนะครับผมครับอันนี้คือความคืบหน้าของโครงการบ้านวริศราหนองหอยคำอ้อมของเราครับตั้งอยู่ที่ เนี่ยบ้านหนองหอยคำอ้อมห่างจากอำเภอนาแกเนี่ยแค่เพียงแค่ สามจุดห้า กิโลเมตรนะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดตรงไปข้างหน้าก็จะ เป็นถนนที่ไปสู่จังหวัดนครพนมนะครับ ถ้าเกิดใกล้ๆหนึ่งก็จะมีสถานที่ราชการมากมายอย่างเช่นว่าอบตนะครับไม่ว่าจะเป็นอบตนาคู่อบตหนองสังนะครับหรือว่ามีตลาดนัดเงี้ยตรงไปหน่อยก็จะเป็นอบตนาเรียงอยู่ใกล้ๆกันห่างแค่ประมาณ กิโลกว่าๆหรือสองกิโลนะครับแต่ถ้าไปทางอำเภอนะสามกิโลครึ่งเนี่ยก็จะเป็นพวกศูนย์ราชการต่างๆพวกสถาน พวกธนาคารออมสิน นะครับธกสหรือว่าธนาคารกรุงไทยอะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็น โลตัสนะครับโลตัสแล้วก็จะเป็นตลาดสดนะครับแล้วก็มีเซเว่นอีเลฟเว่นครับก็ห่างจากนี่ไปแค่ อย่างที่ว่าสามกิโลกว่าๆเดินทางสะดวกครับไม่แออัดไม่ โดดเดี่ยวจนเกินไปนะครับ ตรงข้างหลังผมก็จะเป็นยังเป็นธรรมชาติอยู่ครับมี ยังมีความร่มเย็นเป็นธรรมชาติอยู่ส่วนอีกฝั่งหนึ่งแล้วจะเป็น นู่นไกลๆนั่นก็จะเป็นหมู่บ้านครับหมู่บ้านอยู่ติดกับหมู่บ้านส่วนด้านหนึ่งอยู่ติดกับธรรมชาตินะซึ่งเรียกว่ามีความผสมกลมกลืนกันอย่างลงตัวกันเลยทีเดียวนะ เนี่ย อ่ะพิเศษนะครับสำหรับใครที่ สนใจเข้ามาพูดคุยเข้ามาทักทาย เพราะว่าจะได้คุยเรื่องรายละเอียดหรือว่าแม้กระทั่งบางคนก็หนักใจในเรื่องของเรื่องของ เงินว่าจะมีเงินซื้อไหมมีเงินผ่อนไหมเรามีทีมงานนะครับให้คอยแนะนำท่านไม่ว่าท่านจะผ่อนกับธนาคารตัวไหนนะครับธนาคารไหนดอกเบี้ยถูกผ่อนจากที่เราผ่อนหนักๆเนี่ยให้ผ่อนแบบสบายๆไปเรื่อยๆไม่ต้องแบบว่า ผ่อนเอาเงินมาผ่อนตรงนี้จนแบบว่า โอ้เก็บเล็บผสมน้อยมากเกินไปอันนี้ก็ไม่ใช่เรามีทีมงานให้คอยคำแนะนำแต่ปรึกษานะครับเกี่ยวกับเรื่องของธนาคารการยื่นกู้กู้ยังไงจะให้ผ่านนะครับเราช่วยเหลือท่านเพียงแต่ท่าน สนใจแล้วก็มอบประสานให้ทางทีมงานของเราก็จะบริหารจัดการให้ทุกอย่างครับตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ซึ่งจะทีมงานที่เรา มานำเสนอนั้นก็มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์เกี่ยวกับการ ยื่นกู้นะครับกู้ยังไงจะให้ผ่านฮะอันนี้ก็ ใครที่สนใจนะครับทักทายมาเลยนะครับผมครับสำหรับวันนี้ผมผอ.ยานะครับพาสุขนะก็จะขออัปเดตหน้างานแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่ในรอบต่อๆไปนะครับอีกไม่กี่วันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมผอ.ยานะพาสุขครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับก็บอกกล่าวต่อๆกันไปด้วยนะครับผมครับสำหรับวันนี้ผมผอ.ยาขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ